โอ้ย อาหารมีแต่แบบเดิมๆ ซ้ำๆ เบื่อๆ
มีแต่ผักแล้วก็เนื้อ แล้วก็เฟรนช์ฟราย กินจนเบื่อเนี่ย
อยากกินอย่างอื่นบ้างอะ
อ๋อ จำได้แล้ว ที่ครูสอนไง หลักเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ เราควรลองกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นดีบ้างนะ
เออ งั้นไปลองดูของจริงกันไหม
เออ ไปไหม
ไป
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
โห มาอยู่นี่ได้ไงอะ
จะดูไหม
เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนอะ
เออ ไหนวะ
นี่เรามาได้ไงอะ
เออ นั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนอะ แล้ว พ.ศ. อะไรอะ
ใช่
ที่นี่บ้านวังหลวง ตำบลเปลี่ยน อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีนี้ปี พ.ศ. 2540
อุ้ย ย้อนมาตั้ง 20 กว่าปีเลยเหรอ
โคตรนานอะ
จริง
มาจากไหน
เรามาจากกรุงเทพมหานคร ในปี 2567 น่ะ
เธอมาจากอนาคตเหรอ เดี๋ยวเราจะพาไปหาน้องชายเรานะ ปัน
ว่าบรือ
ปัน มีคนมาจากอนาคต
สวัสดี
สวัสดี
เราชื่อกะทินะ
เราชื่อใบเพชร
เรามาจากกรุงเทพปี 2024 นะ หรือว่าปี 2567 นั่นเอง
นั่นแหละ ไอ้โมนี่มันมาจากอนาคต
พวกเธอมาทำอะไร
อ๋อ ไม่รู้นะ พวกเราย้อนกลับมาเองอะ
จริง
แล้วที่นี่เขาจัดยังไงถึงได้อุดมสมบูรณ์แบบนี้อะ
นา 30% แหล่งน้ำ 30% ปลูกพืชผักสวนครัว 30% และอีก 10% เป็นที่อยู่ของพวกเรา
มิน่าทำไมได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
จริง
เธอได้แหล่งเรียนรู้แบบนี้มาจากไหนหรอ
ใช่
โมเราได้มาจากรัชกาลที่ 9 ท่านได้ดำริไว้ เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พวกเราก็เลยนำมาใช้ในครอบครัว
มิน่าถึงได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
จริง
พวกเราหิวแล้วอะ มีอะไรให้กินบ้างเหรอ
ใช่ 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 เดี๋ยวเราพาไปเก็บผัก เก็บไข่ ไปทำข้าวกันนะ
ไป ไป
ได้ ไป อันนี้คืออะไรเหรอ
นี่นะ ไตปลาบ้านเรา เราต้องคนพันนี้นะ ให้ไตปลามันสุก หอมชื่นใจจังเลย
หอมจริงๆ ด้วย เฮ้ย แต่วันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วปะ
ใช่
สนุกดีนะที่นี่
เธอจะกลับกันแล้วเหรอ แล้วโมเธอจะกลับด้วยอะไรล่ะ
ใช่ พวกเราจะกลับกันแล้วนะพวกเราอ่ะจะกลับด้วยการที่ทำแรงจิตอธิษฐานอย่างนี้นั่นเอง
แล้วมันจะกลับได้จริงเหรอ
จริงสิ
โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องชายเราเอาของฝากมาให้นะ
ได้เลย
ฉันมีของฝากเอาไว้มาสู้ไปกินในอนาคตนะ
ขอบคุณนะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะ ที่ให้อาหารพวกเราอย่างนี้ แล้วเราก็อยากเอาแบบเนี้ยไปแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนมาก มาไปเพชรแล้วมาอธิษฐานกัน
โอเค
เราก็ไม่สงสารด้วยเราไปฝากเพื่อนดีปะ
ไป
ไป
วันนี้อ่ะอาหารที่พวกเธอเอามาอร่อยมากเลย เราอยากกินอีกอะว่าแต่มันชื่ออะไรหรอ
มันชื่อว่าอื้อพุงปลาเองน่ะ เราอะไว้เราพาเธอไปบ้านยาย แล้วเธออะไปกินกันนะ
คิดถึงที่นั่นเนาะคิดถึงทั้งธรรมชาติและอาหารน่ะ จริงไหม
ใช่ ช่วงนี้นะรถก็ติดไปไหนก็ยุ่งยาก แล้วแถมเดินทางยังลำบากเลย เฮ้ยว่าแล้วก็คิดถึงอื้อพุงปลาเนาะ
คิดถึงอื้อพุงปลา
คิดถึงอื้อพุงปลาแล้วนี่